ค่ะ
ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเขาบอกว่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะเอลนีโญนะครับ
อา
ซึ่งจะยาวนานไปจนถึงต้นปีหน้า
ค่ะ
คาดว่าเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนเนี่ยฝนจะตกน้อยอุณหภูมิก็จะสูงมากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับก็คือปรากฏการณ์ของฝนที่น้อยลงนะครับแต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่บอกว่าฝนเยอะ
ค่ะ <chuckles> ใช่ๆค่ะ
ฝนเยอะแล้วก็น้ำท่วมนะครับกรมชลประทานเนี่ยจะมีการบริหารจัดการน้ำรับมือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เรื่องของภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมอย่างไรนะครับแหมเอาแน่ไม่ได้เลย
ใช่ เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยค่ะ
เรื่องของสภาพอากาศนะครับมาพูดคุยกันครับกับดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณทรงพลและคุณสันทรและผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ท่านรองคะ กรมชลประทานตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับเอลนีโญยังไงบ้างคะเนี่ย
ครับ ในการดำเนินการวางแผนการน้ำคือเราเตรียมความพร้อมนะครับมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นฤดูอ่าต้นฤดูฝนและคือก่อนที่จะฤดูแล้งแล้วก็วางแผนอยู่แล้วว่าต้องมีการสำรองน้ำไว้นะครับ
ค่ะ
ไว้ไว้ในช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเราสำรองน้ำไว้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับใช้สำหรับสามเดือนที่ผมนำเรียนไป
ครับ
แต่ปรากฏว่ามีการประหยัดน้ำในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมาจึงให้น้ำสำรองถึงประมาณ สองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรที่สามารถใช้การจากเขื่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางเราได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เองนะครับในการจัดการน้ำเราต้องอิงนะครับ การคาดการณ์คาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักเลยเพื่อจะดำเนินการในการบริหารจัดการน้ำเพราะว่าเรากำลังทำงานกับอนาคตทางหน้าใช่ไหมครับเพราะว่ามัน
ฮะ
ค่ะ
เกี่ยวเรื่องสภาพแวดล้อมเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าคาดหมายว่าช่วงกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางกรกฎาคมก็จะฝนจะทิ้งช่วงก็เป็นอย่างที่การคาดหมายเอาไว้ตรงนี้นะครับเราก็ใช้น้ำสำรองมาดำเนินการนะครับทำเรื่องกิจกรรมเรื่องของการอุปโภคบริโภครักษานิเวศตลอดจนเกษตรคือในฤดูนาปีตรงนี้ที่สำคัญในการคาดหมายตรงนี้ครับฝนนะครับก็จะตกต่ำกว่าค่าปกติประมาณ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีช่วงเดือนสิงหากันยาก็จะมีพายุหมุนเขตร้อนจำนวน หนึ่งถึงสอง ลูกผมจะเน้นตรงนี้นะครับพร้อมกับว่าฝนจะตกชุกในช่วงสองเดือนนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วฝนจะหมดกลางเดือนตุลาสิ่งสำคัญตรงนี้นะครับก็ก็มีการติดตามทางกรมอุตุอย่างต่อเนื่องว่าก็มีการใช้โปรแกรมนะครับใช้ตัว simulation ออกมาก็เห็นได้ชัดว่าฝนจะตกดีแถวชายขอบประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มนะครับเข้ามาตกใจกลางประเทศมาสักวันที่กลางเดือนเป็นต้นไปตรงนี้ก็ถือจะเป็นเป็นแนวโน้มที่ดีที่จะคลี่คลายปัญหาการขาดแคลนน้ำไปตรงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับอ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับในปัจจุบันนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านนะครับเราก็สามารถที่ใช้การได้ตรงนี้นะครับในลุ่มเจ้าพระยาสี่เขื่อนหลักของเรามีเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเขื่อนป่าสักปัจจุบันเนี่ยมีน้ำใช้การอยู่ประมาณสัก สามพั สี่ร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
ซึ่งมากกว่าปีที่แล้วนะครับ ประมาณ หกร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร กิจกรรมในการเพาะปลูกข้าวต่างๆนะครับ เราก็มีการดำเนินการเพาะปลูกข้าวทั้งตามแผนในประมาณสัก สิบแปด ล้านไร่ ปัจจุบันนะครับ เรา สิบเจ็ด ล้านไร่นะครับ โทษครับ เราปลูกไปแล้วประมาณ สิบ ล้านไร่ครับ ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะลุ่มเจ้าพระยาเองนะครับ เราวางแผนเพาะปลูกข้าวไว้ แปด ล้านไร่ ปัจจุบันพี่น้องเกษตรกรก็ปลูกประมาณ หกจุดสี่ ล้านไร่ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ครับ
ครับเอ๊ะแล้วพื้นที่ไหนที่จะมีปัญหาภัยแล้งและพื้นที่ไหนจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมบ้างครับ
ค่ะ
คือสำคัญนะครับสำหรับเรื่องภัยแล้งเองตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องการขาดแคลนน้ำเฉพาะจุดเฉพาะพื้นที่ดีกว่า
ครับ
เพราะนี่อยู่
ฮะ
ค่ะ
ช่วงฤดูฝนนะครับ ส่วนเรื่องของตรงนี้ก็มีบางจุดบางพื้นที่อยู่นอกเขตชลประทานนะครับ
ครับ
ในเขตชลประทานเรามีน้ำที่หล่อเลี้ยงเพียงพอที่ผมนำเรียนว่าเราสำรองน้ำไว้นะครับ เราใช้ช่วงสามเดือนนี้ แต่ก็จะมีน้ำคงเหลืออยู่
ฮะ
ส่วนเรื่องการเรื่องของเรื่องน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากนะครับ จุดที่เราเฝ้าระวังคือจุดที่เคยเกิดในอดีตนะครับซึ่งอยู่ตามอย่างเช่นแถวสุโขทัย
ฮะ อืม
นะครับ หรือแถวจังหวัดแพร่ลงมาคือแถวทางพิษณุโลกบางจุดจังหวัดพิจิตรที่ลุ่มต่ำต่างๆตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีการแจ้งเตือนมีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไว้แล้วนะครับ
ครับ
ทางภาคอีสานก็มีแถวลุ่มน้ำยางก็มีท่วมบางครั้งบางเวลานะครับหรือกระทั่งทางภาคใต้เองก็ตอนนี้ฤดูกาลทางภาคใต้ยังไม่ถึงนะครับ แต่ต้องระวังในแถวว่าเช่นจังหวัดอุบลราชธานี
ฮะ
หรือแถวกบินทร์บุรีที่ตลาดเก่าก็จะมีการมีน้ำท่วมขังอยู่ประจำเนื่องจากว่าเราไม่มีเครื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นเขื่อนกักเก็บน้ำเราวิ่งอยู่ตอนบนน้ำก็จะไหลน้ำฝนตกมาครับน้ำป่าก็ไหลหลากลงมานะครับ ตรงนี้ครับเพราะการเฝ้าระวังต่างๆก็มีสถานีโทรมาตรกระจายตัวอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย แห่งที่จะคอยติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ ประกอบกับแล้วก็ใช้ ปริมาณน้ำฝนจากกรมอุตุเมื่อที่มีการแจ้งเตือนนะครับ มาวิเคราะห์ให้เป็นน้ำท่าและแจ้งเตือนกับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะท่านรองคะแล้วตอนนี้เนี่ยมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้างคะที่จะวางแผนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ
จริงๆแล้วนะครับในการจัดการนะครับทางรัฐบาลเองก็มี สิบสอง มาตรการในการรับมือฤดูฝนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่ง สิบสอง มาตรการเนี่ยเป็นการบริการหน่วยงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางปภ.เองนะครับ
ค่ะ
ทางจังหวัดเอง กรมทรัพยากรน้ำนะครับ ตลอดจนทางโดยมีทางสทนช.คือสำนักงานทรัพยากรแห่งชาตินะครับ เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับ มีการดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีการรายงานไปที่ส่วนกลางนะครับ ตรงนี้ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการขาดแคลนเอ่อขาดแคลนน้ำอะค่ะท่านรองคะสามารถติดต่อไปที่หน่วยงานหรือว่ามีเบอร์อะไรที่สามารถโทรไปได้ไหมคะ
การขาดแคลนน้ำนะครับถ้าในเขตชลประทานหรือนอกเขตต่างๆนะครับ ก็กรมชลประทานจะมีหน่วยงานปฏิบัติประกอบด้วยโครงการชลประทานจังหวัดนะครับ อยู่ เจ็ดสิบหก จังหวัด
ค่ะ
โครงการส่งน้ำลูกสานะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง โครงการที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ พร้อมที่เรามีหน่วยที่ปฏิบัติอยู่ในพื้นที่เองเขาเรียกฝ่ายส่งน้ำลูกสาเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าร้ อยเก้าสิบแปด ฝ่ายด้วยกันที่กระจายตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
หากนะครับเราติดต่อโดยตรงไม่ได้ก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ อืม
หนึ่งสี่หกศูนย์นะครับที่เป็นฮอตไลน์ติดต่อทางกรมชลประทานได้ตลอดเวลาครับ
ครับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมน้ำหลากนะครับการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราสามารถควบคุมได้อยู่แล้วนะครับเพราะเรามีสถิติอะไรกันต่างๆเครื่องมือเครื่องจักรล่ะครับแล้วก็เครื่องมือสื่อสารเนี่ยได้มีการทำงานร่วมกับทางจังหวัดหรือว่าใน
ค่ะ
ทางของปภไหมฮะในการแจ้งเตือนประชาชนฮะ
อ๋อมีครับเพราะว่าในการแจ้งเตือนจะเป็นหน้าที่ของทางจังหวัดทางปภ.ครับกรมชลประทานเป็นหน่วยงานที่ปฏิบัติหากรู้ว่าจะมีน้ำท่วมหรือน้ำแล้งตรงไหนก็จะแจ้งทางปภ.พร้อมกับส่งเครื่องไม้เครื่องมือไปนะครับเพราะเครื่องจักรเครื่องมือเองนะครับของกรมชลประทานก็มีอยู่แปดศูนย์กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศนะครับมีประมาณ
ครับ อืม ครับ
ห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง หน่วยที่สำคัญนี่คือหน่วยที่หมายถึงว่ากระจายตัวอยู่แปดหน่วยด้วยกันเป็นหน่วยศูนย์เครื่องจักรเครื่องมือที่ขนาดใหญ่นะครับแต่ในโครงการชลประทานที่เจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับแล้วก็มีเครื่องจักรเครื่องมือไว้สำหรับเผชิญเหตุเบื้องต้นครับตรงนี้ครับ
อืมแสดงว่าการทำงานก็สอดประสานกันกับทางจังหวัดแล้วก็ปภด้วยใช่ไหมฮะในการแจ้งเตือนประชาชน
ค่ะ
ถูกต้องครับเพราะทุกจังหวัดจะมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นศูนย์กลางในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับเพราะท่านเป็นในฐานะคือประธานอนุกรรมการสำนักงานจังหวัดด้วยนะครับในตามพรบปภท่านก็เป็นเป็นผู้อำนวยการในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยระดับจังหวัดด้วยนะครับกรมชลประทานถือเป็นหน่วยปฏิบัติพร้อมที่เข้าบูรณาการกับทางจังหวัดครับ
อืม อืม ครับเอาละครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านรองมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับดรทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานครับนี่คือแผนรับมือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนทิ้งช่วงแล้วก็น้ำหลากนะครับก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการเตรียมพร้อมด้านบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือแล้วก็ระบบสื่อสารสำรองนะครับเพื่อบูรณาการความช่วยเหลือกับทางจังหวัดที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานปภจังหวัดในพื้นที่ก็ดูแลกันนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้า
ค่ะ ใช
ในการที่จะเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีนะครับช่วงนี้ก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้โดยเฉพาะช่วงวันสองวันที่ผ่านมาที่ภูเก็ต
่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าภูเก็ตก็บอก
อ่วมเหมือนกันนะโดนเยอะนะคะ
อ่วมเหมือนกันเมื่อวาน นะฮะ
น่าค่ะ มีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคุณป้าภัทรพรบอกว่าช่วงนี้ระยองฝนตกทุกวันเลย
ครับ อ่า
นะคะ ยังไงก็ดูเนาะ แล้วก็ฟังข่าวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
อืม
สำหรับฮอตไลน์กรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์
ครับ
ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็โทรไปสอบถามได้ขอความช่วยเหลือได้นะคะ
อืม ครับ